เรื่องนี้มันยังไงกันแน่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมขาเพราะว่ามีการออกมาเปิดแชทลับของเน็ตไอดอลชื่อดังค่ะซึ่งเป็นเจ้าของวลีเด็ดไอหน้าหมีนะคะซึ่งเหมือนว่ามีการเสนอเงินแบบหลักหมื่นจ้างช่างสักเพื่อที่จะให้ช่างสักคนนี้เนี่ยร่วมหลับนอนกับตัวเองค่ะก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่กำลังให้ความสนใจอย่างมากนะคะใน TikTok ค่ะเมื่อมีผู้ใช้รายหนึ่งเนี่ยเขาออกมาโพสต์คลิปร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็อยากจะออกมาเตือนภัยนะคะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเหมือนว่ามีการได้รับผลกระทบจากเน็ตไอดอลชื่อดังคนดังกล่าวนี้ค่ะมีการแชทมาจ้างให้ไปสักนอกสถานที่ซึ่งช่างสักเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพแต่บ้านของเน็ตไอดอลชื่อดังเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดระยะทางไปกลับเนี่ยรวมๆกันกว่าแปดร้อยกิโลเมตรนะคะแต่ว่าเนื้อหาภายในแชทเนี่ยช่างสักรายนี้เขาเล่าว่าเน็ตไอดอลชื่อดังมีการแชทนอกเรื่องคุณผู้ชมนั่นก็คือ เหมือนเป็นการขอดูของลับอีกทั้งยังมีการเสนอเงินเพื่อที่จะขอเลี้ยงดูช่างสักรายนี้อีกต่างหากนะคะซึ่งหลังจากที่เหมือนเขาออกมาเล่าเป็นคลิปเนาะแล้วก็ได้คลิปถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีชาวเน็ตค่ะต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะคะส่วนใหญ่เนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนนี้ไม่ใช่รายแรกที่ถูกเน็ตไอดอลชื่อดังกระทำการแบบนี้ในขณะเดียวกันค่ะช่างสักเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ภาพแชทระหว่างที่ตัวเองเนี่ยกับเน็ตไอดอลชื่อดังเหมือนแบบสนทนากันลงใน Facebook นะคะเนื้อหาในแชทนั้นเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ต้องการเสนอเงินหมื่นเพื่อให้ช่างสักคนนี้เนี่ยไปร่วมหลับนอนกับเน็ตไอดอลชื่อดังและทีนี้ค่ะช่างสักเนี่ยเขาก็ได้มีการโพสต์ข้อความประกอบเอาไว้ด้วยนะคะบอกว่าเตือนภัยนะครับมีเน็ตไอดอลท่านหนึ่งผู้ติดตามหลักแสนด้วยทุกคนคงจะรู้จักกันดีจะเป็นที่คนแก่ๆผมขาวๆนะคะคำอุทานติดปากก็คือไอหน้าเออทีนี้ค่ะเรื่องราวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีผม แล้วก็น้องอีกคนนึงแต่ว่าขอเล่าเรื่องของผมก่อนแล้วกันเขาได้มีการทักมาทาง inbox ส่วนตัวทักมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะจ้างผมไปสักที่บ้านของเขาระยะทางไปกลับประมาณสักแปดร้อยกิโลได้ไม่ใช่น้อยๆเลยเป็นระยะเวลา สองถึงสาม วันก็จะได้มีการคุยกันตกลงกันในแชทเนี่ยนะคะก็ทีนี้เขาก็เริ่มพิมพ์แปลกๆมาในเชิงที่บอกว่าขอไปมีอะไรด้วยได้ไหมเป็นแฟนกับพี่เนี่ยมาอยู่กับพี่ได้ไหมขอดูอย่างงู้นอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เหมือนมีคำพูดบางคำที่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโอเคแล้วเขาบอกว่าพร้อมที่จะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็พร้อมที่จะจ่ายแต่ว่าการคุยเนี่ยก็จะมีการลบแชทออกทันทีนะคะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้แคปไว้แต่ว่าไม่หมดเพราะว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็เลยได้มีการปฏิเสธไปค่ะก็รับแค่เรื่องงานสักเท่านั้นนะคะทีนี้ก็ได้มีการบอกว่าอยากเจอผมมากๆเลยแล้วก็ตกลงเรื่องการจะจ้างผมไปสักแล้วก็กำหนดวันเวลาเรียบร้อยผมก็ไปถึงประมาณช่วงเช้าและเขาเนี่ยก็ให้ผมนั่งรออยู่หน้าบ้านประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเพราะว่าจะมีการถ่ายคลิปกับยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆด้วยผมก็นั่งรอเขาตั้งแต่เช้าเลยในขณะที่นั่งรอเนี่ยเขาก็ได้ถามผมว่าอ้าวแล้วเราเนี่ยจะยังไงต่อ เหมือนแอบมีอะไรกันได้ไหมผมก็มีการปฏิเสธไปแล้วก็บอกว่าไม่ได้ครับลุงแล้วเขาเนี่ยก็มีการโชว์งานที่เขาได้เงินนะคะแล้วเขาก็บอกผมว่าเนี่ยเงินเขาเนี่ยเยอะพอที่จะเอามึงได้แล้วกันผมก็เลยไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ขำๆนะคะนึกในใจว่าเยอะแค่ไหนก็ไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เหมือนเน็ตไอดอลคนดังกล่าวเนี่ยเขาก็พยายามที่จะล่อลวงผมตลอดเวลาจนแบบตลอดจนช่วงเย็นน่ะนะคะได้มีการทักมาบอกว่าพี่จ้างน้องมาไม่มาเดินกับพี่ไม่มาดูแลพี่เลยแล้วพี่จะให้เงินเรายังไงล่ะแบบเนี้ยผมก็คิดว่าถ้าจ้างผมมาสักเนี่ยทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยไม่ต้องแบบถ้าจ้างมาแค่สักไม่ต้องแบบไปดูแลไป entertain อะไรขนาดนั้นก็ตอบแบบรักษาน้ำใจไปว่าอ๋อผมออกไปซื้อน้ำมาแต่ว่าเขาจ้างผมมาสักไงมันไม่ใช่หน้าที่อะไรที่ผมจะต้องไปดูแลคุณถ้าอยากได้คนที่มานอนด้วยมา entertain ด้วยไปจ้างเด็กเอ็นเอาไม่ใช่มาจ้างช่างสักแล้วเขาก็ได้มีการบอกผมว่าถ้าผมไม่โอเคเนี่ย ถ้าไม่ยอมเขาก็ยกเลิกงานสักไปซะแล้วก็ให้ผมกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเขาจะช่วยค่าน้ำมันผมก็เลยบอกว่าผมขับมาจากกทมเลยนะลุงผมขับรถมาไกลถึงแปดร้อยกิโลไปกลับเลยมันไม่ได้นะครับแบบมันไม่ได้ดั่งใจปุ๊บแล้วก็มายกเลิกงานผมแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องผมก็ขับรถมาไกลเหมือนกันไม่ได้มีเวลาว่างมาขับรถเล่นขนาดนั้นพอมาถึงเนี่ย นอกจากจะไม่ให้ผมพักผ่อนแล้วแบบจนค่ำเลยนะคะข้าวก็ไม่ได้ซื้อให้กินมีแต่ เค เอฟ ซี ในตอนเช้าสั่งมาให้แล้วก็กิน เค เอฟ ซี ที่เหลือตอนเช้าต่อตอนเย็นเหมือนมื้อเดียวนะคะพอออกไปซื้อน้ำกินก็ทักมาว่าอีกบอกว่าทำอะไรตามใจตัวเองเขาไม่โอเคแบบนี้นะผมก็เลยบอกว่ากลับบ้านได้เลยแบบเหมือนประมาณว่าไล่ผมไปกลับบ้านเลยเดี๋ยวพี่ช่วยค่าน้ำมันผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องช่วยหรอกเออไม่ต้องผมไม่ได้อยากได้มันไม่ใช่แค่เรื่องเสียค่าน้ำมันแต่ว่ามันเสียเวลาเสียรายได้แล้วมันมีความเสี่ยงตอนที่ขับรถมาอีกสักนอกสถานที่เนี่ยมันไม่ใช่แบบแค่ขับรถมาอย่างเดียวมันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะคะผมก็เลยตัดสินใจไม่สักแล้วก็เลยจะกลับบ้านเลยผมเสียเวลาด้วยเสียรายได้ด้วยเสียเวลาแบบไปสองวันสามวันเลยถ้าผมอยู่ร้านสักเนี่ยผมสามารถทำเงินได้หลักหมื่นต่อวันต้องเสียเวลาขับรถมาหาคุณแล้วคุณเนี่ยมายกเลิกงานสักแบบนี้ผมไม่โอเค อย่าคิดว่าเป็นคนดังแล้วจะทำอะไรก็ได้มีตังแล้วจะเคลียร์ปัญหาได้เป็นคนดังแล้วจะมีคนมาช่วยเหลือเขาไม่ช่วยเออเขาไม่ช่วยคนผิดหรอกนะลุงเสียเวลามาแบบเสียเวลาผมมากๆเลยขับรถก็ไกลนอนก็ไม่ได้นอนพักขับกลับต่อตอนดึกอีกมีเรื่องอีกเหมือนกันก็คือเป็นน้องอีกคนนึงส่วนมากเนี่ยจะมีการโทรคุยแล้วก็ตอนเจอกันก็คุยแบบไม่มีหลักฐานนะคะก็คือเขาเหลี่ยมเยอะคุยเสร็จบอกลบๆตลอดเลยฝากทุกคนด้วยว่า ช่วยออกมาเตือนกันหน่อยเตือนภัยให้คนอื่นหรือว่าพี่ๆช่างสักด้วยนะครับขอบคุณที่อ่านจนจบแชร์ให้คนอื่นๆได้รู้ดราม่า แฮชแท็ก เน็ตไอดอล แฮชแท็ก ดราม่าเน็ตไอดอล แฮชแท็ก ไอหน้าหมีโอ้โหคุณผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าใครที่เล่น TikTok อยู่ณตอนนี้นะคะก็คงจะพอทราบกันดีนะคะว่าผู้ชายคนเนี้ยเออที่เขาพูดถึงลักษณะแบบนี้เนี่ยคือใครนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม